วันนี้ยายไทยพามาชมบรรยากาศ อุทยาน หินช้างสีนะคะ อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์มาไลฟ์สดจากหน่อยหนึ่งนะคะ ให้ชมบรรยากาศ อันนี้ยายไทยยืนอยู่ที่อุทยานหินช้างสี ข้างล่างก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ สวยมาก อันนี้อยู่บนสูงๆเลยนะคะ ให้ชม สวยงามมากเลย ธรรมชาตินะคะ อยู่บนภูนะคะ ตรงนี้เพิ่นก็จะมีมากางเต็นท์นะคะ เป็นอุทยาน สวยมากเลย สัญญาณดีหรือเปล่า มากับพี่น้องนะคะ มากับญาติพี่น้อง เป็นลานที่สวยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไป ชมมุมมุมมุมข้างล่างนะคะ คนก็มาเรื่อยๆนะคะ จะให้เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ มองถ่ายรูปสวยนะคะ นี่มุมนี้ก็สวยนะคะ มุมนี้ก็สวยงาม มีหอดก้อนหินเพื่อนบอกขึ้นไปนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นลาน ลานขายของสัญญาณ น่าจะสัญญาณดีนะคะ ให้ชมมุมนี้นะคะ สดสักหน่อยหนึ่งให้เพื่อนชมนะคะ ให้เป็นคลิปยาวนำ สวยงามนะคะ ธรรมชาติที่สวยงาม มุมนี้ยังสวยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเรื่อยๆ สวัสดีสี่ล้านดวงตานะคะ มาชมบรรยากาศที่ หินช้างสีนะคะ อุทยาน อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไม่รู้ว่าสัญญาณเป็นยังไงนะคะ สัญญาณชัดเจนหรือเปล่า นี่นะคะ สวัสดีสิบห้าดวงตานะคะ เดี๋ยวจะได้ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ สัญญาณชัดดีหรือเปล่า เย็นเย็นนะคะ อยู่บนนี้ ข้างล่างก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ บ่มีคอมเมนต์แล้วยังไงนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบสอง ล้านดวงตา โอ้ย สวัสดีประจุก <laughs> นึกว่าบ่มีคอมเมนต์ มาชมบรรยากาศ สวัสดีพี่ออส <laughs> ไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่ได้ดูเลื่อนดูคอมเมนต์ <laughs> พามาชม ชัดหรือเปล่าไม่รู้ ชัดเจนหรือเปล่าคะ นี่นะคะ โอ้ บรรยากาศดีมาก ข้างล่างเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ วันนี้ยายไทยพาเที่ยวไหนจ๊ะ มาที่หินช้างสีนะคะ อยู่ที่ขอนแก่น อยู่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ลมเย็นสบาย ตอนนี้ยืนอยู่สูงๆเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศดีนะคะ สวัสดีพี่ออส จะจุกทักทายนะคะ วิวสวยนะคะ ผู้ใดเพิ่นพากันยืนอยู่ผู้ใด <laughs> ถ่ายรูป ภาพชัด จากวิวสวยมากใช่ไหมพี่พี่ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็เป็นหมู่บ้าน อยู่ตรงนู้นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน นี่เมื่อกี้ขับรถรอบเลาะเลาะเขื่อน รอบเขื่อนมาได้วิวสวยๆเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ไม่นานหรอกนะคะไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง เอาเป็นเหมือนคลิปยาวนะคะจากสิบนาที เนี่ย บรรจุกสวัสดีจากพี่ออสวิวสวยมากวิวสวยบรรยาก วิวสวยบรรยากาศนะคะ สวยบรรจุก สวยงาม อยู่ข้างเทิง อยู่สูงๆเลยนะคะ วิวเขื่อนอุบลรัตน์ ถ้าขยับสัญญาณก็สิขาดหาย <laughs> หน้าหนาว หน้าหนาวหรือเปล่า อากาศเย็นๆนะคะ สวยนะคะ จริงๆให้งามนะคะ ยายไทยก็สิมีคลิปถ่ายคลิปไป นะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะคะ ท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนี่ตรงนี้วิวสวยนะคะบรรยากาศดีดี สวยงาม นี่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ย่างอยู่ข้างล่างนะเพิ่นบ่ขึ้นมาข้างเทิง ยายไทยอยู่ข้างบน เนี่ยสวยนะคะข้างล่างก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ บ่อยากขยับนะคะ เดี๋ยวสัญญาณจะขาดหาย <laughs> สวยมาก อ๋อ <laughs> เพิ่งมาเมื่อนี่พี่ มันไม่ไกลจากบ้านค่ะพี่ หนองบัวลำภูกับเขื่อนอุบลรัตน์ก็ขับรถประมาณสัก เอ่อ ประมาณสองชั่วโมงค่ะ นี่นักท่องเที่ยวเขาก็เดินอยู่ข้างล่างกันนะคะ พอดียายไทยเดินขึ้นมาข้างบน วิวตรงนี้สวย มันสวยหลายๆมุม เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดสักสิบนาที เหมือนเป็นคลิปยาวอะไรเงี้ย เอาไว้เป็นดู เป็นเอาไว้ดูนะ นี่นักท่องเที่ยวก็อยู่ข้างล่างกันนะคะ สวัสดี สวัสดีน้อง มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่นนะคะ เนี่ย พยายามบ่อยากขยับ <laughs> เดี๋ยวสัญญาณจะหาย นี่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันค่อยมานะคะ ค่อยทยอยมา ผู้ใดมองหัน ผู้ใดบางคนก็ไปยืนถ่ายอยู่พุ่น สัญญาณชัดดีป่ะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะคะ เป็นอุทยาน วิวสวยมาก เดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปไปนะคะ แต่ว่าถ่ายคลิปยาวบ่ค่อยสะดวกก็เลย เออ ไลฟ์เป็นไลฟ์สดนะ แทนคลิปยาวจากสิบนาทีพอ เอาไว้ดูนะ แม่นวิวสวยมากเลยเนาะ ผู้ใดผู้ผู้ไปนั่งอยู่เทิงก้อนหินพุ่นน่ะ แฮ่งอั่นสิเห็นวิวสวยคัก เดี๋ยวสิย่างไปทางพุ่น แต่ว่าบ่กล้าย่างไปย้านสัญญาณขาด หลายๆ มันจะมีช้าง ช้างสีอยู่อีกว่าซั่น เขาเรียกว่าหินช้างสีตรงนี้ ขึ้นมาทั้งสูงนะคะ เหลียวมองเห็นบรรยากาศวิว ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะคะ ให้เบิ่งมุมนี้ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มา มาเรื่อยๆ พู้นน่ะหม้องเพิ่นยืนอยู่หม้องพู้น วิวสูงๆพู้นน่ะ หม้องหั้น หม้องก้อนหิน หม้องหั้นแฮ่งสิงาม พู้นน่ะเพิ่น เพิ่นเป็น เพิ่นไปอยู่เทิงก้อนหิน ส่วนมากภาพนิ่งก็สิเอาไปลงไว้อยู่บ้านฟ้านะ เที่ยวใส่ <laughs> น้องเอ่อขอนแก่นน้อง อุทยาน หินช้างสี แต่ว่าช้างสีอยู่หม้องใดทันได้รู้เพิ่นว่ายังย่างลงไปอีกว่าซั่น เดี๋ยวจั่งสิไปเที่ยว เอาให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้ก็จะขอจบไลฟ์ไลฟ์แค่สิบนาทีนะ เฮ็ดเป็นคล้ายๆคลิปยาวนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ธรรมชาติที่สวยงาม ไลฟ์นี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้ส่ำนี้นะคะ เจอกันไลฟ์หน้าเดี๋ยวจะหาถ่ายคลิปกันนะคะ